แล้วก็
ลองปรับ motion สัก50ดิดูเรื่อง
ชิงอ้าว พี่เบสพี่เบส ฮัลโหลพี่เบส
เขา FK อยู่มั้งไปจ่ายค่าเล่นเกมต่อปะ
อันไป เปล่าตะกี้คือผมยังเห็นเขาเดินอยู่เลย
ฮัลโหลได้ยินละ
มาได้ยิน มาไปทำอะไรมาพี่
ไม่ปิดไมค์ กำ
เพื่ออะไร ใครมันกินนมวะนะ อร่อยอะ
โอ้ถึงติดเอฟเฟกต์ยายังไงก็ไม่กินหรอกแมว
เคี้ยวได้นม หน้านี้มัน
เอ้ยอย่ามาใกล้ดิ <laughs> น่ากลัว
เนี่ยน่ากลัวอีกพี่ดูดิ
อืม
พี่ดูนี่น่ากลัวอีก
ลาย
ดูดิ
เอเอฟเฟกต์อะไรว่าเดี๋ยวกัน
อย่า
อืม จำไม่ได้วะ
จ้องหน้ากันทำไม
จะ
หน้าอะไรอุ้ย ไม่เอา
เมา
ไม่เอา
อะไร
ออกไป
แค่ยิ้มให้เฉยๆเองเนี่ย
ตั้ง barricade ไว้ barricade
เล่นอารีนาบอล
แค่ยิ้มให้ ยิ้มเฉย
เจเจ เจใส่หัวนี้ดิ ไม่ใช่เลยอ่ะ
ตี64อัน แวว
แรก
ๆพุช
เฮ้ยแมวมันทำอะไรวะ อู้ ว้าว
เสียงเบสที่ดีดังมากอะ
เฮ้ย
เพิ่งนึกขึ้นได้ว่ามันไม่ใช่แมวธรรมดา
แมว
ไหนอะ
อะไรกันเล่น
แมว ตุ๊ก
โอ้โหนัว
<laughs> ตาย
I get the call
I get the coal or
Fuck the ground too hard.
The cat what does the cat say?
แคปชัวร์
Fat Turk เหรอ Cat Turk อร่อยไหม
อย่าเข้ามาใกล้ดิ <laughs> น่ากลัว
ทำไม
เออน่ากลัวจริง ไปไปไปตั้ง
มาแข่งเดิมกัน
ไม่เดือดข้าวเพื่อน บอกว่าแบนดิตกับเฟีย
แล้วทำอะไรกันสองคนเนี่ยโอ้สีม่วงด้วย
จัดไปเอาพี่อาร์มลงพี่อาร์มขึ้นมาทำไม
อะไรพี่
จัดไป ดื้อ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 
เอ๊ะม็อบไม่ติด
ตัวอาเซนะเป็นเกย์
เออแถวนี้ไม่ให้สปอนม็อบเหรอ
สปอนได้
ไม่ติดอ่ะ
มั้ง
ใช่ไม่ได้ให้สปอนหรอ
เราไปพิมพ์ดูดิ
พี่เบสบอกว่า
อ๋อเจ็บไปนะ
ไอเล็บป่ะพี่
เอิ่ม
นี่คือห้องพี่อาร์ม
ห้องมึง
ไม่ใช่ละ นี่คือห้องบูมกับบอส
ขอลองอะไรนิดนึงจ้ะ
ยา
ตุ่ม
ดัน เละ อุ้ยเขาไม้บล็อกไม่เป็นไร
ก็ไม่เป็นไรไง
ก็มันถึกกว่าเอ้ยมันถึกพอๆกับไอ้นี่นะ
เท่ากับเบสล็อกนั่นแหละ ก็ยังเล่นได้อยู่อ่ะ
เออ เฮ้ยพี่อาร์มเขาคิดจะทำอะไรเนี่ย ขุดตรงพื้น
ตุ่ม
อ่ะไม่เป็นไรด้วย
ใครเล่นอะไรเจ ชอบกวนตีนเนี่ย
อ่ะโอ๊ย
ทำไมมันทำให้มันไม่ work เนี่ย
ไม่ twerk เออช่างแม่งเถอะ พี่โอ๊ย
ใช้สมาธิหนึ่ง
นี่เรามาดูในคลิปนะเมื่อกี้ปิวไปไหนไม่รู้อ่ะ
ผมได้ยินเสียงเลยตั้งแต่เลย
เอิ่ม
โอ๊ยโดนปิด
อุ้ย
อย่าดัน <laughs> โดนแย่งที่ อ้าวพี่ทำให้มันไหลไปทำไม
อย่าเพิ่งยุ่ง
ถ้าสมมุติเปลี่ยนเป็น
เอ๊ะไม่ติด
เดี๋ยวผมช่วย
ไม่ต้องช่วย
วาง
อ๋อเดี๋ยว
What?
ใช้มาโครแล้ว
อย่าใช้เดี๋ยวเซิร์ฟมัน lag
โอเคมันใช้กดแบบธรรมดานะคลิกขวาธรรมดาครับ
ใจเย็นนะ
อุ๊ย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 มีใครดันเมื่อกี้ ดันบ้านเนี่ย ไม่ได้ใช้นะ
เว้าว
เกือบ ค้างเลย
ข้าง
ดูลองก้มไปดูด้านล่าง
ไอเทมเพียบ
ผมว่าเละว่ะ
อุ้ยดูน้ำสิ
โอ้ยยังไม่หยุด โอ้ยยังไม่หยุด
เออ
พี่กระเด็นมากพี่กระเด็นไกลมาก
โอ้ยแหลก
ไม่แหลกธรรมดา
ผมกระเด็นโคตรไกลอ่ะ
ผมนี่ออกนอกโลกแล้ว
ผมออกนอกโลกกัน มันกระเด็นขึ้นฟ้า หยุดแคนดู
เออ
เริ่มถึงกับขั้นค้างกันเลยทีเดียว
แหลกเลย
ธรรมดาก็แหลกอยู่แล้วนะ
เออ
ยังไม่จบ
พี่มี shopkeeper ป่ะ พี่ได้ลอง shopkeeper ไว้ป่ะ
เออแหลก
ลง เดี๋ยวไปดู
พี่ลงไว้ว่า shopkeeper พี่อาร์ม
VPS ดิ
GPS รอ overload ไง
ตุ่ม
พี่ shopkeeper พี่ได้ลงไว้ป่ะพี่ฟิวพี่อาร์ม
ฮะ
shopkeeper
ลงแล้ว
ลงแล้วโอเค
ไม่ได้ลงมั้งไม่รู้
ผมจะได้นี่ไงผมจะได้ไปดัดแปลงที่ spawn นิดนึง
ฮะ
ตีเหนือใช่ไหมเจ
ไม่เอาแล้วโทษ
ยาว
ที่สมเมฆไม่สมควรอยู่มันเสือกไปอยู่
เออ disconnect แป๊บหนึ่งแหลก
ที่คอนเน็กก็ไม่ช่วยครับตอนนี้
ไม่ตอนนี้ลื่นแล้ว
มี connect เข้าเซิร์ฟไม่ได้อะ
เออ
no connect no connection เลย
เสียว
อ่า
ปิดเปิดใหม่เลย
โอ้โหเล่นซะ
stop โอ้โหคอนโซลค้าง เนี่ยเห็นไหม
เออโอ้ยสวยงาม
โอ้ยสวยงามเดี๋ยวตาย
ขุดแม่ง
ไอ้อันไหนที่ติดไฟอ่ะเอาออก
ไม่ทันละ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ทันแล้วขุด
ไม่มีใครเล่นไอ้นี่เลย
ถ้าจะเดี๋ยวนะถ้าจะเอา แป๊บนึงนะพี่ว่ามันอันตรายว่ะไออันบนเนี่ยอันตราย ไออันล่างเนี่ยไม่อันตราย motion เอาเปลี่ยนตรงนี้เป็น 0.6 แล้วกัน 6 กดดอน
เฮ้ยมันตกพอตกพื้นปุ๊บมันกลายเป็นน้ำ
ใช่อ่ะไม่ต้อง
เดี๋ยวดูดิกลายเป็นน้ำจริงว่าพี่ลองใหม่ดิ เยอะยิ่ง ตึง โอ้ย เฮ้ย อ้าวไม่เป็นไรอ้าวเป็นเฮ้ย เฮ้ยเละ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 
พวกคาลิฟ ก็ดับเพลิงมาแล้ว
รถดับเพลิง
ทำวงจรคอกเลยดีกว่า ง่ายกว่าเยอะ แต่ถ้าใครมาเปลี่ยนคำสั่งจากวงจรคอกทีก็จบชีวิตเหมือนกันนะ
ตุ่ม
แต่ละคนก็มีวงจรคอกที่แตกต่างกัน
เหมือนภาคสารคดีเว้ย
repeater อันนี้ถูก แชะ แชะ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 
เฮ้ยรับใครรับทีพีมา
ไม่ได้รับเลย
เออเราทำที่สำหรับแอดมิน
แล้วแพทย์ทดลองวิทยาศาสตร์ไมคราฟไซแอนรู้จักปะ
โอ้ย
อะไรแลบของแอดมินเนี่ย แอดมินแลบ
แซลมอนอะไรแปลกๆดีเนี่ย อืม เฮ้ยไม่ได้โอ้โห
ต่อบล็อกไปถูกปะ เดี๋ยวเอาเป็นอะไรบล็อกออฟ อ๋อ
พี่ก๊อปปี้คำสั่งนั้นมาก่อนพี่ฟิวก๊อปปี้คำสั่งผมทำที่ให้ละ
ฮะ จะทำไม่
ผมทำที่ให้ละ
จะเอาอะไร ให้ทำไอ้แบบเมื่อกี้
ที่
เออแหลก
ที่เออ ที่ของแอดมิน
เออ
ที่สำหรับแอดมิน
อืมเดี๋ยวกัน เฮ้ยได้นี่หว่า
ได้ดิ
ไม่เอาดีกว่า
มันน่าจะมีแบบเป็น list command ให้เลยนะ นี่ไปทางไหนวะ
อืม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 
อ๋อรู้แล้วบล็อกที่
อืม
epic ที่สุด
ID เท่าไหร่ดี
บล็อกที่อะไรนะ epic ที่สุดอ่ะ
epic ที่สุดดู
อะไรวะ
ลืม
โอ้โห
ตั้ง motion เป็น 1.0 เลยแล้วกัน
ทำไมอ่ะ1.0มันทำไมพี่
ดิ
โอ้ยปิว
ไปไกลเลย จะขึ้นอยู่กับ
1.0นั้นถ้าสมมติผมตั้งสักประมาณ3.5
อะ
อุ้ย
อ่ะ
แรง
ดูนะ
ฮะ ทำไม
อะไร
เนี่ยดู
อะไรนะ
ไม่มันจะบินแบบเนี้ยถ้า 3.5 แล้ว
อะไรงงไม่เข้าใจ
ไม่ใช่ มันต้องปล่อยให้มันยิงไปไงพี่หยุดก่อนหยุดก่อน หยุดก่อนเดี๋ยวผมจะให้
ใช้เลย Entity Data ใส่ไงเนี่ย
พี่มันยิงไปพี่ลองยิงดิ หาย เดี๋ยวคนอื่นมาเจอแล้วชิบหายนะพี่
ไม่เป็นไรมันไม่มันคอมเมนต์บอกต้องการอำนาจ OP
เออว่ะ
ไอซีเรียสมากอันนี้ ถ้าหมดเดี๋ยว
ท่านกำลังเข้าสู่ แป๊บนึงนะผมไปทำล็อบบี้แบบ ชึบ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  แล้วก็
เอออีก5 นาทีเวลาหมดแล้วเด้อ
stone
เร็วจัง
อีกเกียร์ทีนะพี่
ห้า
ห้า
เร็วจังอะ
เร็วดีเล่นแค่2 ชั่วโมงเอง จะต่ออีกเหรอตังค์มี20หมดแล้ว
ต่อดิ
ไม่ต่อไงอะขายอะไรกัน
<laughs>
ต่อดิพี่ ต่อได้
เป็นบ้านนู่นแล้วมั้งอีกทีหนึ่งอะ
จำได้ว่าใส่ถูกก็ไม่ใช่เหรอไอเนี่ย
พี่ต่อได้ปะ
เอาส่งตังมาดิ
โอ้ส่งไงอ่ะ
เพพอ
หิวข้าว อยากกลับบ้านไปกินข้าวมากกว่าเนี่ย ต่อก็ได้แป๊บหนึ่ง
ยี่
ใจเย็นใจเย็น
ตอนนี้พี่ฟิวบ้าเขาไม้บล็อกแล้ว
อะไร
ใช่ไหม
เฮ้ย spawn ยังไงเนี่ยไม่เข้าใจ
แล้วก็
จำได้ว่าเคยทำแล้วนี่ อืม เอาหนึ่งเลยเออ เออนี่ไงมาละปะโถมันไม่ติดนี่หว่า Diamond ID เลยวะ
ไดมอนด์
264
Diamond บล็อก diamond 264เอ้ย ไอ
diamond diamond เฉยๆ
เดือด
เนี่ยทำอย่างเงี้ยเจ๋งดี
0.5
อะไรนะพี่
เนี่ย ในกล่องก็มีเพชร เยอะ
อ๋ออันนี้ เฮ้ยอันนี้ทำไมมันยังเป็นแซนวะ ถ้าสมมติ397ธรรมดาจะเป็นไงวะ
อ่ะพี่แอดมินแลบผมทำเสร็จแล้วพี่ไปดูดิไปดูที่จุดเกิด เยี่ยมเสร็จ ประสบการณ์ครั้ง
อ๋อมัน spawn player head ไม่ได้เหรอ
ทำต่อเลยพี่ ใครอยู่ดีมันก็เกิดนะพี่จะต่อเวลาไหมอุ้ย
ต่อแล้วเรียบร้อย
ต่อแล้วใช่ไหมพี่
แล้วไม่เงิน <laughs> ถามหน่อยครับแล้วไม่เงินกินข้าวเหรอ
พี่
ไม่มี <laughs> เดี๋ยวกลับไปกินบ้านเอาอันนี้เพื่อนเลี้ยง
มีดิ
อ๋อโอเคงั้นรอดอยู่
Command Block Lab
เฟี้ยว
เฮ้ยแลบเขียนนี้หรือเปล่าวะ
นี่ที่ไหน
ไม่รู้ไอ้เจมันทำ
ที่ไหนวะเจ
อะไร
นี่เวอร์อะไร
ผมยังไม่ได้ อ๋ออันนี้สปาวแหละพี่ผมแค่บินมานิดนึง ผมบินมานิดนึงก็เจอเกาะแล้วก็เลยเซตพื้นให้มันเป็น หินแล้วก็ทำเลย
โอ้คัน
พี่ก็ลองทับสปาวแล้วลงมาดิ
คัน
พี่ต่อไปกี่นะชั่วโมง
อ้าว อ้าวอ้าวหาย
พี่ต่อไปกี่ชั่วโมงพี่เบส
หนึ่ง
พี่ต่อไปกี่ชั่วโมง
หนึ่ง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  เอา
1
หนึ่งชั่วโมงเนี่ย
กล่องเป็ด
ชั่วโมง
ง่ายเลยเนี่ย13
โอ้
หาย
พี่ทำไมต้องแกล้งแต่ผมเนี่ย
170
ผมมารอดอยู่แล้ว
โอ้ใครมันคอมเมนต์ว่าเนี่ยอยากเห็นเล่นแต่โค้ดอ้วกแตกพอดี
ไอ้นิวหรือเปล่า
ให้นิวเล่นไป
เฮ้ยมันระเบิด
ตุ่ม ช่วยกัน
เฮ้ยเอาพื้นเป็น obsidian มันจะได้ไม่ระเบิด
ใจเย็น
เออน่าจะดีเดี๋ยวเซตให้
1.8มาเร็วๆเธอจะใช้คำสั่งฟิล
ทำทับราชเอา
อุ้ย
เออ obsidian นะพี่ไม่เอา bedrock
เอ้ยทำแม็กทำแม็กทำวีอาร์สเปียแล้วก็ทำแม็ กเอา
smack cam
สแม็กแคม
smack cam แบบ tag team
สโตนสโตน
สู้สู้
น่าจะเอา MC Diffuser มา
เอ้ยไม่เอาแบบนี้เฮ้ยจบแล้วจบเลย
เฮ้ย
จบ
นั่นไง
ชีวิตอิดอิดอิด
นั่นไง
เล่นอีก
ไม่ทันละ ไม่ต้องละ
ไม่ทำละ แลบไปหมดเลย อุตส่าห์ทำแล้วพี่เบสเขาอุตส่าห์เขียนป้ายให้เลย
ไม่
โอริ
ไอ้ไม่ได้ ไม่รู้
โอริงไดมัน เอ้ยเซลดาบอมอินไมครับ
อ๋อคือดูดีขึ้นเยอะเลย
ถ้าเมื่อกี้มันระเบิดนะ
ดูดิ โอ้โหมันไม่เหมือนเดิมเลยอะ
อ๋ออยากให้เหมือนเดิมเหรอ
อยาก
โอเค
เฮ้ยไม่ใช่แบบนี้
ว้าว ซัมมอนอะไรดีในคิดไม่ออก
ซัมมอนทุกอย่าง
TNT
เดี๋ยวจะรู้ว่าเล่น Minecraft ไปเนี่ยตั้งแต่อัปเดตเนี่ย scoreboard มีผลทำอะไรได้บ้างวะเนี่ย
เอออ้าวหาย
ไม่ต้องส่งไม่ต้องสร้างแล้วแลบ
ไม่ต้องทรงแล้ว พี่เบสตกเอาตกเอาอะ
ตกใจหมด
โอ้ยอย่า กด อย่าจุดชนวน That fucking me
ตุ่ม
หลายเก อุ้ยเฮ้ย
อุ้ยสวยงาม
กระสุน เอาได้กี่บล็อกเอง จบเลย แล้วนั่นกูต้องรีบแล้ว